ขอยืมเงินสัก 62 ล้านสิ ขอยืมหน่อย อ่ะ มาค่ะ เรื่องราวของการยืมเงินนะคะ ก็คือว่าคุณเมย์นะคะ เขาออกมาโพสต์ผ่านเพจนะคะ อ่ะ คุณเมย์ก็คือมาดามเมนี่ต่างๆนู่นนี่นั่นที่แบบว่าในข่าวนะคะ เขาออกมาโพสต์ทวงเงินผ่านเพจนะคะ เขาพูดว่าบทเรียนราคาแพงจากการไว้ใจคนผิดนะคะ เดี๋ยวอ่านให้ฟัง ครั้งแรกที่ต้องออกมาโพสต์เรื่องแบบนี้ ไม่เคยคิดว่าจะต้องมีวันนี้ บทเรียนราคาแพงจากการไว้ใจคนผิดสุดท้ายได้รู้ซึ้งคำว่าเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดกระจุย พึ่งถึงบางอ้อ ทุกวันนี้ยังงงงอยู่เลย นี่ฉันโดนหลอกจริงๆเหรอวะ ที่ผ่านมาคืออะไร ระยะเวลาที่ให้คืออะไร ทุกสิ่งที่รับปากกับฉันคือ นี่ฉันโดนหลอกจริงเหรอวะ คำถามที่คาใจจนมาปลดล็อกใน 2 วันที่ผ่านมา โพสต์นี้มี 3 เป้าหมายหลัก 1. เพื่อปกป้องชื่อเสียงของเมย์และให้ข้อเท็จจริงกับสังคมที่บิดเบือนจากความเป็นจริงไปมาก ซึ่งส่งผลในทางธุรกิจเป็นผลทางลบกับเมย์ 2. แจ้งให้คนที่รับทรัพย์สินของเมย์ไว้รีบคืนของก่อนที่คดีจะไปไกลกว่านี้ 3. บุคคลที่โดนบุคคลดังกล่าวติดต่อไปเรื่องยืมเงินทั้งที่มีการให้ยืมหรือไม่ได้ให้ยืม แต่มีการได้รับข้อมูลที่ผิดพลาด หรือมีข้อมูลการแอบอ้างชื่อเมย์ให้เกิดความเข้าใจผิดเสียหายกรุณาติดต่อมาเพื่อให้ข้อมูลเบาะแสเพิ่มเติมกับเมย์ด้วยค่ะ เรื่องมันเป็นแบบนี้ค่ะ เมย์ให้เพื่อนคนหนึ่งยืมของมีค่าด้วยความหวังดี เพื่อแก้ไขปัญหาส่วนตัวของเขา แต่เขากลับไม่นำมาคืนตามกำหนดรายการทรัพย์สินที่ถูกยืมไป และยังไม่ได้รับการรับคืนจำนวน 5 รายการนะคะ ประกอบไปด้วยอ่านรัวๆนะ เพราะว่าชื่อมันยาก 1 คือนาฬิการิชาร์ดมิลนะคะ ประมาณ 13,800,000 บาทนะคะสร้อยบูการีนะคะ 15,274,000 บาท กระเป๋าเคลลี่นะคะ 25 2 ล้าน8นะคะ กระเป๋าเคลลี่ 25 อ่านไม่ออกเหมือนกัน HSS อะไรก็ว่ากันไปเนี่ย3 ล้าน7นะคะ แล้วก็สร้อยโลตัสนะคะ มูลค่า 26 ล้าน 26 อ่ะ 26,444,000 440,000 ประมาณนี้โอ้ตัวเลขยาวมาก ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นทรัพย์สินที่มีคุณค่าทางจิตใจและมีคุณค่าสูงสำหรับเมย์นะคะ เมย์ขอประกาศผ่านช่องทางนี้ว่าหากผู้ใดครอบครองสิ่งดังกล่าวอยู่ ไม่ว่าจะเป็นโดยวิธีใด หรือมีข้อมูลเบาะแสใดๆ เกี่ยวกับที่อยู่ของทรัพย์สินกรุณาติดต่อโดยด่วนกับเมย์นะคะ เมย์ยินดีรับทราบข้อมูลและพร้อมเจรจาโดยสุจริตใจเพื่อให้ได้ทรัพย์สินคืนมาโดยเร็วที่สุด ทางนี้นะคะ การครอบครองหรือ รับทรัพย์สินที่ได้มาจากการกระทำความผิดกฎทางกฎหมายนะคะ ถือเป็นความผิดอาญาวงเล็บฐานรับของโจร ซึ่งมีโทษตามกฎหมายเมไม่มีเจตนาจะกล่าวหาใครในที่สาธารณะโดยปราศจากหลักฐาน แต่อยากเรียกร้องให้ผู้ที่เกี่ยวข้องออกมาแสดงความรับผิดชอบต่อการกระทำของตนและขอความร่วมมือจากสังคมในการช่วยติดตามทรัพย์สินของดิฉันกลับคืนมา หาก คุณเป็นหนึ่ง ในคนที่รับของนี้ไปโปรดติดต่อเมด่วนนะคะ การรับของการกระทำผิดอาญาอาจทำให้คุณตกอยู่ในสถานการณ์นี้ได้นะคะ แล้วก็โพสต์ที่โพสต์เบอร์ติดต่อกลับต่างๆนะคะ ขอบคุณที่สละเวลาอ่านและเข้าใจเมย์นะคะ แฮชแท็กบทเรียนราคาแพง แฮชแท็กไว้ใจชีวิตผิด ไว้ใจคนผิดชีวิตผิดนะคะ อย่าเอ็นดูเขาเอ็นเราขาด สั้นๆเลยนะ ถ้าคนที่ยืมไปเนี่ย มี หรือของยังอยู่ได้คืนไปนานแล้วค่ะ ถูกไหม อันนี้เรื่องจริง อันนี้แบบวิเคราะห์แบบคนโง่ๆคนหนึ่งนะ ถ้าเราเป็นคนที่ยืมเพื่อนไป ถ้าของมันยังอยู่อ่ะ มันได้คืนไปแล้ว พรุ่งนี้ก็ได้คืน คืนนี้ก็ได้คืน ถ้าคนมันจะคืนอ่ะ แสดงว่าอะไร แสดงว่ามันอยู่หรือเปล่า อันนี้น่าคิด มันกระจัดกระจายวายวอดไปหมดแล้วหรือเปล่า อันนี้น่าคิด น่าคิดมากๆ มันไม่น่าจะอยู่แล้วหรือเปล่า เธอคิดดูสิ เธอคิดมันง่ายมากเลย ถ้าเราเป็นอีก คนหนึ่งที่เขามีอ่ะ ที่เขาดูมีอ่ะ นึกออกไหม เขาก็ดูมีในสื่อตลอด คนที่ยืมอ่ะ ถูกไหม เพราะฉะนั้นอ่ะ มันอยู่หรือเปล่าล่ะ มันไปไหนล่ะ อันนี้ตั้งคำถาม สังคมก็ตั้งคำถาม คนที่ให้ยืมก็ตั้งคำถาม ตอนแรกก็คือโอเคแหละรักกันนู่นนี่นั่นก็เข้าใจได้ แต่พออย่างเงี้ย นึกออกไหม คือยืมสิ่งนี้ไป มันไม่ได้ยากไง ถ้าเกิดคุณมีอ่ะ ถ้าคุณเหลือกินเหลือใช้เหลือพอ เหมือนที่คุณ present ออกมา มันไม่ยาก คุณส่งคนไปเอา คุณก็บอกมาเลย อยู่บ้านมาเอาได้เลย มันจบถ้าของอยู่ แสดงว่าอะไร มันไม่อยู่ไงคะ แค่นั้นเอง มันคือ ถูกไหม ถ้ามันอยู่เนี่ย มันได้คืนนานแล้ว แสดงว่ามันต้องมีกระบวนการหรือวิธีการอะไรต่างๆที่มันเอามายากอ่ะ แค่นั้นเอง จบแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้น ตามนี้ รอดู ตอนต่อไปว่าจะเป็นยังไงละกัน แต่คิดว่าแบบ อันนี้คือ เขาไม่น่าเอาแบบ คนยืมไปเขาไม่น่าเอา ชีวิตทั้งชีวิตของเขาแบบ มาเสีย จริงๆเขาก็เสียมาหลายเรื่องแล้วนะ แต่เขาก็เหมือนชีวิตจะดีขึ้น แต่ว่าสุดท้ายก็คือ ไม่รู้เลยว่ะ ตัดสินไม่ถูกต้องรอเจ้าตัวอย่างเดียว ซึ่ง ถ้าได้คืนอะไรก็ได้คืนไปนานแล้ว แค่นี้แหละจ้ะ คอมเมนต์กันดีๆนะจ๊ะ <laughs>